ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็มาพบกันในหัวข้อบทที่2นะครับ ทัศนอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ในหัวข้อกล้องจุลทรรศน์เชิงประกอบนะครับ รูปนี้เป็นรูปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ น้ำท่วมนะครับ จริงๆนะครับ สมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนนะครับ นิดนึงนะครับ ก็คือในคำขวัญวันนี้ก็หรือว่าคติวันนี้ก็คือ just do it นะครับ ก็แค่ทำมันนะครับ เป็น ของ Nike นะครับ just do it ก็ดีนะครับ ก็คือ แค่ทำมันนะครับ ก็คือมีอะไรอยากทำก็ให้รีบทำนะครับ แค่ทำมันแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ถ้าบางครั้งเราไม่ทำหรือว่า ปล่อยปละละเลยเนี่ย เราก็งานการต่างๆเนี่ยก็ไม่เสร็จนะครับ ผลออกมาก็ไม่ดีนะครับ แค่ทำมันนะครับ บางคนเนี่ยมี กฎมีเกณฑ์อะไรต่างๆ มากมายเลยนะครับ แต่ว่าไม่ทำนะครับ rule of thumb นะครับ ก็คือกฎที่มันดีต่างๆเนี่ยมันก็ใช้อะไรไม่ได้ครับ ถ้าเราไม่ได้ทำมันนะครับ ก็เข้าไปในเนื้อหากันดีกว่านะครับ กล้องจุลทรรศน์เชิงประกอบนะครับ กล้องจุลทรรศน์ก็ไว้ส่องดูพวกสิ่งเล็กๆ จุลก็คือเล็กๆนะครับ ทัศก็คือคำว่ามองเห็น ก็คือส่องดูสิ่งที่เป็นเล็กๆ นี้นั่นเองนะครับ กล้องจุลทรรศน์เนี่ยประกอบด้วยเลนส์2อัน เอาองค์ประกอบของมันก่อนนะครับ ก็จะประกอบด้วยเลนส์ objective lens ก็คือเลนส์ใกล้วัตถุ นะครับ ถือว่าที่อยู่ใกล้วัตถุเราเขียนแทนด้วยตัว FO อีกตัวหนึ่งเป็น เลนส์ตานะครับ ก็คือเราตาเรามองอยู่นี้เลนส์ใกล้ตาหรือว่าเลนส์ตาเราเรียกว่า eye piece หรือว่าแทนด้วยตัว FE นั่นเอง eye นะครับเลนส์ตา นะครับ ลักษณะของการเกิดภาพของ เลนส์เว้าเนี่ย ของกล้องจุลทรรศน์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ดูตามรูปนี้นะครับ ก็วัตถุเนี่ยเริ่มจากวางอยู่ตรงตำแหน่งนี้ มีระยะเป็น S1 คิดเหมือน2เลนส์นะครับ โดยความยาวโฟกัสของเลนส์ Objective Lens เนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับ ทำให้เกิดภาพจริงหัวกลับ ที่อยู่หลังจากเลนส์นะครับ เป็นระยะทางก็คือ S1 dash ตัวนี้นั่นเอง ซึ่งวัตถุหรือว่าภาพนี้ก็จะกลายเป็นวัตถุให้กับเลนส์ตาของเรานะครับ เลนส์ตา ก็จะทำหน้าที่ขยาย ภาพวัตถุอันนี้นะครับ กลายเป็นภาพ เสมือนซึ่งอยู่หน้าเลนส์ซึ่งอยู่ห่างออกไปเป็นระยะทาง d ที่เป็นเครื่องหมายลบเพราะว่าเป็นภาพเสมือนนะครับ ระยะทาง d ตัวนี้ก็คือระยะที่ ใกล้สุด นะครับ ที่ตาเรามองเห็น ซึ่งถ้าเป็นคนปกติทั่วไปเนี่ย เราจะแทน d ตัวนี้นะครับด้วย 25 เซนติเมตรนะครับเป็นลบ 25 เนื่องจากเป็นภาพเสมือนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิด 2 ครั้งนะครับก็คือเวลาคิดโจทย์ลักษณะนี้ต้องคิดเลนส์ objective lens เลนส์วัตถุกับเลนส์ตาแค่นั้นนะครับ เป็นลักษณะนั้นนั่นเองนะครับ โดยนะครับ ความยาวของกล้องตัวนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับ ระยะภาพ ของเลนส์อันแรก S1 dash บวกกับ S2 หรือว่าระยะวัตถุของเลนส์อันที่ 2 นั่นเอง L จะมีค่าเท่ากับ S1 dash บวกกับ S2 นะครับ ในการคำนวณของเลนส์ตา ระยะภาพ S2 dash ตัวนี้ก็คือระยะลบ d นั่นเอง เห็นไหมครับ เป็นลักษณะนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งภาพที่เราได้เนี่ยจากกล้องจุลทรรศน์เนี่ยจะเป็นภาพเสมือนหัวกลับ ขนาดขยายที่ระยะ 25 เซนจากตานะครับ 25 เซนภาพเสมือนนะครับความจริงภาพเสมือนเนี่ยมันหัวตั้งแต่ว่ามันตอนแรกเนี่ยมันหัวกลับมาก่อนนะครับก็เกิดกลายเป็นภาพเสมือนหัวกลับนะครับที่ระยะ 25 เซนนั่นเองนะครับหัวกลับเกิดจากเลนส์อันแรกนะครับ โอเคนะอันนี้ก็คิด2เลนคิดเหมือนเลนส์2เลนนะครับวาง ประกบกันหรือว่าวางติดกันนั่นเองนะครับแต่ว่าจะมีกำลังขยายมีความยาวเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งกำลังขยายเนี่ยก็หาได้จาก กำลังขยายของเลนส์ objective lens คูณอยู่กับกำลังขยายของเลนส์ตา นั่นเอง หรือจะมีค่าเท่ากับ S 1 dash ส่วน S 1 คูณอยู่กับ S 2 dash ส่วนด้วย S 2 เห็นไหมครับกำลังขยายเท่ากับระยะภาพหารด้วยระยะวัตถุนั่นเอง เอากำลังขยายทั้งสองเลนส์เนี่ยมาคูณกันก็จะได้กำลังขยายของกล้องจุลทรรศน์นี้นั่นเองนะครับ ไปดูโจทย์กันนะครับกล้องจุลทรรศน์เนี่ยประกอบด้วยเลนส์นูน2อัน นะครับผมวาดรูปก่อนนะ มีความยาวโฟกัส10 เซน10 มิลลิเมตร FO เนี่ยมีค่าเท่ากับ10 มิลลิเมตร ส่วนเลนส์ ตานี้มีความยาวโฟกัสเท่ากับ 25 มิลลิเมตร เราจะพบว่ากล้องจุลทรรศน์เนี่ย FO เนี่ยจะมีค่าน้อยกว่า ความยาวโฟกัสของเลนส์ตาเสมอนะครับเสมอ ถ้าโจทย์ไม่ได้บอกมาในข้อนี้โจทย์ไม่ได้บอกว่าอันไหนเป็นความยาวโฟกัสของเลนส์อะไรเนี่ยให้เราเข้าใจว่าตัวน้อยเนี่ยนะครับความยาวโฟกัสอันน้อยๆเนี่ยเป็นความยาวโฟกัสของเลนส์วัตถุนะครับ จงหาความยาวของกล้องหาความยาวคือ L นะครับและกำลังขยายก็คือ M นั่นเอง L มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ M มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถ้าใช้ส่องดูวัตถุโดยให้วัตถุอยู่ห่างจากเลนส์เนี่ย 10.5 มิลลิเมตรสมมติว่าวัตถุอยู่ตรงนี้ 10.5 มิลลิเมตร ตรงนี้ก็คือระยะวัตถุของเลนส์อันที่ 1 หรือว่า S1 นั่นเอง เห็นไหมครับ ถ้าตามหลักการของกล้องจุลทรรศน์ ภาพซึ่งเกิดขึ้นภาพแรกจากเลนส์วัตถุก็จะเป็นภาพเสมือนขนาดขยาย ตรงนี้ ระยะจากจุดนี้ถึงจุดนี้ก็คือ S1 dash เป็นภาพหัวกลับนะครับ ซึ่งภาพตัวนี้จะกลายเป็นวัตถุให้กับเลนส์ตา ระยะจากภาพถึงเลนส์ตาตัวนี้คือระยะวัตถุหรือว่า S2 นั่นเองทำให้เกิดภาพเสมือนหัวตั้งนะครับ ขนาดหน้าเลนส์นะครับ แต่ว่ามันเป็นหัวตั้ง อันนี้มันกลับมามันก็เป็นขนาดกลับตัวนี้ ซึ่งอยู่ห่างจากเลนส์ตาเป็นระยะ ถ้าเป็นคนปกติก็จะมีระยะเท่ากับ 25 เซนติเมตร ตัวนี้คือ S2 dash มีค่าเท่ากับลบ25 ถ้าเป็นเครื่องหมายลบแสดงว่าเป็นภาพเสมือนนั่นเอง โจทย์ถามความยาวของกล้อง กล้องตัวนี้มีความยาวเท่ากับเท่าไหร่ การหาความยาวก็จะมีค่าเท่ากับ S1 dash บวกกับ S2 เพราะฉะนั้นถ้าเราหา2ตัวนี้ได้เราก็จะได้ความยาวของกล้องนะครับ ไปหา S1 dash กัน ตอนนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราทราบความยาวโฟกัสของเลนส์ Objective Lens แล้วก็คือ 10 มิลลิเมตร เห็นไหมครับ และระยะวัตถุหรือว่า S1 ก็จะมีค่าเท่ากับ 10.5 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นหา S1 dash ได้จากสมการ 1 ส่วน f เท่ากับ 1 ส่วน S1 บวกกับ 1 ส่วน S1 dash 1 ส่วน f นะครับ ก็แทนค่า เนื่องจาก1ส่วน f ก็คือ1ส่วน10 เป็นเลนส์นูนก็เป็นเครื่องหมายบวก จะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน S1 คือ 10.5 มิลลิเมตร บวกกับ 1 ส่วน S1 dash ตรงนี้ 1 ส่วน S1 dash ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน 10 ย้าย 1 ส่วน 10.5 มาเป็นลบ 1 ส่วน 10.5 ตรงนี้ลบกันแล้วแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนเราจะได้ S1 dash มีค่าเท่ากับประมาณนะครับ 210 มิลลิเมตร ได้แล้วนะครับ S1 dash ตรงนี้ได้ 210 มิลลิเมตร คราวนี้มาบวกกับ S2 บ้างไปหา S2 กัน S2 นะครับ เราทราบอะไรของ S2 บ้าง หรือว่าของเลนส์อันที่ 2 บ้าง แน่นอนครับทราบความยาวโฟกัสเท่ากับ 25 มิลลิเมตร และทราบระยะภาพของเลนส์อันที่ 2 หรือว่า S2 แดชมีค่าเท่ากับลบ 25 แต่หน่วยของเขาเนี่ยหน่วยเป็นมิลลิเมตรหมดเลย S เป็นหน่วยเซนติเมตรทำให้เป็นมิลลิเมตร 25 เซนก็มีเท่ากับ 250 มิลลิเมตร แล้วก็แทนในสมการ 1 ส่วน FE มีค่าเท่ากับ 1 ส่วน S2 บวกกับ 1 ส่วน S2 แดชก็กลายเป็น 1 ส่วน 25 เป็นบวกเนื่องจากเป็นเลนส์นูนเท่ากับ 1 ส่วน S2 บวกกับ 1 ส่วนลบ 250 ตรงนี้เราจะได้ 1 ส่วน S2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน 25 ตรงนี้บวกเจอลบได้เป็นเครื่องหมายลบ ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นเครื่องหมายบวก 1 ส่วน 250 หรือ S2 นะครับ ลองกดเครื่องคิดเลขดู เราจะได้ S2 มีค่าเท่ากับ 22.727 มิลลิเมตร เอา S2 เนี่ยเข้าไปแทนเป็น 22.727 เราจะได้ความยาวของกล้อง มีกล้องตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 210 บวก 22.727 คือ 232.727 มิลลิเมตร หรือว่าประมาณ 23.27 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบของส่วนหนึ่งนะครับ หรือว่าความยาวของกล้อง ต้องหา S1 dash แล้วก็หา S2 dash ส่วนกล้องจุลทรรศน์นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ อย่างไรเราก็ต้องคิดทั้งสองเลนส์นะครับ ไปหากำลังขยายกันนะครับกำลังขยาย M จะมีค่าเท่ากับกำลังขยายของเลนส์วัตถุคูณอยู่กับกำลังขยายของเลนส์ตา ซึ่งกำลังขยายของเลนส์วัตถุก็คือ S1 dash ส่วนด้วย S1 ระยะภาพหารด้วยระยะวัตถุ คูณอยู่กับระยะภาพของเลนส์ตา หรือว่า S2 dash หารด้วยระยะวัตถุ หรือว่า S2 นั่นเอง แทนค่า S1 dash เราหามาแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็คือ 210 วางวัตถุอยู่ห่างจากเลนส์ก็คือ 10.5 มิลลิเมตร คูณอยู่กับระยะภาพเป็นลบ 250 มิลลิเมตร หารด้วย S2 ของเรา ระยะวัตถุคือ 22.727 ตรงนี้เราจะได้กำลังขยายเท่ากับลบ 220.0026 นะครับ จะได้กำลังขยายเท่ากับลบ 0.0026 ข้อนี้ก็จะเป็นกำลังขยายถ้าเป็นเครื่องหมายลบแสดงว่าเป็นกำลังขยายของภาพเสมือนนั่นเองนะครับ หรือว่าเท่า ก็หมายความว่าถ้าเรามองวัตถุ1เซนติเมตรวัตถุนั้นจะมีความสูง210เซนติเมตรหรือว่า 202.2 เมตรนั่นเองนะครับก็คือเป็นกล้องที่มีกำลังขยายก็ค่อนข้างสูงนะครับ โอเคนะ เราไปดูข้อต่อไปนะครับ ข้อนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ กล้องจุลทรรศน์ประกอบไปด้วยเลนส์ใกล้วัตถุฟืบเลนส์ใกล้วัตถุ มีกำลังขยายเท่ากับ10เท่า เป็น MO กำลังขยายของภาพจริงใช่ไหมครับเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็เลนส์ตา มีกำลังขยาย15เท่า แต่กำลังขยายของเลนส์ตาเนี่ยมันเกิดเป็นภาพเสมือนเป็นเครื่องหมายลบ นะครับ ถ้าอาจารย์อ้อสายตาปกติมาใช้กล้องอันนี้อาจารย์อ้อต้องปรับจนระยะระหว่างเลนส์ทั้งสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ15เซนระยะจากเลนส์ทั้งสอง15เซนตัวนี้คือ L นั่นเอง เท่ากับ15เซนติเมตร ซึ่ง L ของเราเอาภาพก่อนนะครับเพื่อให้เห็นเพื่อเป็นการทบทวนไปด้วย วัตถุอยู่ห่างจากเลนส์วัตถุเป็นระยะ S1 เห็นนะครับเกิดภาพจริงหัวกลับที่ห่างจากเลนส์วัตถุ Objective Lens เป็น S1 dash ซึ่งภาพตรงนี้เป็นภาพขยายก็จะกลายเป็นวัตถุของเลนส์อันที่2หรือว่าเลนส์ตาตัวนี้คือ S2 S2 เกิดเป็นภาพเสมือน ซึ่งอยู่ห่างจาก อยู่หน้าเลนส์อยู่ห่างจากเลนส์ตาเป็นสายตาปกติตัวนี้ก็คือ S2 dash ก็จะมีค่าเท่ากับ 25 เป็นเครื่องหมายลบเพราะว่าเป็นภาพเสมือนเซนติเมตร โจทย์หา จงเราได้ L แล้ว15เซน L คือ S1 dash บวกกับ S2 นะครับบวกนะฮะ โจทย์อยากทราบว่าความยาวโฟกัสของเลนส์วัตถุเป็นเท่าไหร่ และความยาวโฟกัสของเลนส์ตาเนี่ยเป็นเท่าไหร่ โอเคนะครับ ค่อยๆเช็คดูทีละนิดทีละนิดนะครับเราไปหาความยาวโฟกัสของเลนส์วัตถุกันก่อน นะครับ ตรงนี้เราทราบกำลังขยายมีค่าเท่ากับ10นะครับซึ่งกำลังขยายจะมีค่าเท่ากับ S1 ดัดระยะภาพส่วนด้วย ระยะวัตถุ และเราทราบ เราทราบกำลังขยาย 10 นะครับ เราทราบแค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นแค่นี้ยังไม่พอที่เราจะหาความยาวโฟกัสของเลนส์วัตถุ ก็คือ 1 ส่วน FO จะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน S1 dash บวกกับ 1 ส่วน S1 ซึ่งตรงนี้เราได้แต่กำลังขยายอย่างเดียวนะครับ เราก็ยังไม่สามารถที่จะหา S1 หรือว่า S1 dash ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปคิดจาก เลนส์ใกล้ตาก่อน ตรงนี้เราจะได้ตัวแปรที่มากขึ้นกำลังขยายได้ลบ15จะมีค่าเท่ากับ s 2 dash ส่วนด้วย s 1 s 2นะครับ ขออภัยนะครับ s 2เนี่ยเรารู้แน่นอนคือลบ25เซนเห็นไหมฮะ ตัวแปรเราจะมากกว่า f เลนส์ใกล้วัตถุ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถหา s 2ได้นะครับ s 2ก็จะมีค่าเท่ากับย้าย s 2ขึ้นไปคูณนะครับ ย้าย 15 ลงไปหารก็กลายเป็น 25 ส่วนด้วย 15 หรือว่า s 2ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเอา 5 หารนะครับ กลายเป็น 5 ส่วน 3 ได้แล้วนะครับ ได้ s 2 dash ได้ s 2แล้วไปหา fe กัน ก็คือ 1 ส่วน fe จะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน s 2บวกกับ 1 ส่วน s 2 dash 1 ส่วน s 2ก็คือ 5 ส่วน 3 เพราะฉะนั้น s 2ก็กลับเศษเป็นส่วนก็กลายเป็น 3 ส่วน 5 บวกกับ 1 ส่วน s 2 dash คือลบ 1 ส่วน 25 เพราะว่าเป็นภาพเสมือน คอรนอของเขาก็คือ 25 ตัวนี้เป็นลบ 1 เหมือนเดิม 5 5 25 5 คูณ 3 ได้ 15 5 คูณ 5 ได้ 25 ตรงนี้ได้ 14 ส่วนด้วย 25 เพราะฉะนั้น F ความยาวโฟกัสของเลนส์ตาก็กลับเศษเป็นส่วน 1 ส่วน f เท่ากับ 14 ส่วน 25 เพราะฉะนั้น f ตัวเดียวก็ 25 ส่วนด้วย 14 เซนติเมตร ได้เป็นคำตอบอันหนึ่งแล้ว ต่อไปถ้าเรารู้ S2 ตรงนี้ เราทราบแล้วว่า S2 มีค่าเท่ากับ 5 ส่วน 3 เพราะฉะนั้นเอา S2 เข้ามาแทน ตรงนี้เราจะได้ S1 นั่นเอง L มีค่าเท่ากับ 15 จะมีค่าเท่ากับ S1 dash บวกกับ S2 S 1 dash ก็จะมีค่าเท่ากับ 15 ย้ายบวก S 2มาฝั่งนี้เป็นเครื่องหมายลบกับ5ส่วน3คอรนอของเขาก็คือ3ลบ5ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่3คูณ15ได้15 3 45ตรงนี้ S 1 dash เราก็จะมีค่าเท่ากับ40ลบ5ก็คือ40ส่วน3อันนี้คือระยะภาพของเลนส์ Object หรือว่าเลนส์วัตถุ40ส่วน3เมื่อได้ระยะภาพแล้วก็เอาระยะภาพเข้ามาแทนในสมการ ผมเขียนเป็นอีกหมึกหนึ่งนะครับ เอาระยะภาพเข้ามาแทนในสมการตรงนี้ แทนด้วย40ส่วน3เห็นไหมครับ เอาระยะภาพขอโทษนะฮะ อันนี้ S1 มันเป็นระยะวัตถุครับ เอาระยะภาพ40ส่วน3เนี่ยเข้ามาแทน เพราะฉะนั้นเราจะได้ตรงนี้สมการก็คือ10จะมีค่าเท่ากับ40ส่วน3คูณอยู่กับ S1 S1 ย้ายขึ้นมาแล้วก็ย้าย10มาหาร10เนี่ยตัด0ตัด เพราะฉะนั้น S1 เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ4ส่วน3ได้แล้วนะครับ รู้ S1 dash แล้วรู้ S1 แล้วเราก็หา FO ได้แทนค่าเลยนะ1ส่วน S1 dash S1 dash คือ40ส่วน3 1ส่วน S1 dash ก็คือ3ส่วน40บวกกับ S1 ระยะวัตถุคือ4ส่วน3กับเศษเป็นส่วนก็กลายเป็น3ส่วน4เป็นเครื่องหมายบวกแสดงว่าเป็นภาพจริงนั่นเองนะครับ ตรงนี้คอรนอของเขาก็คือ40 3ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่บวกกับ10คูณ3ได้30 10คูณ4ได้40ตรงนี้1ส่วน f0 หรือว่า f objective fo มีค่าเท่ากับ33ส่วน40หรือว่าเพราะฉะนั้นความยาวโฟกัสของเลนส์ object หรือว่าเลนส์วัตถุเท่ากับ40ส่วน33กับเศษเป็นส่วนนั่นเอง เซนติเมตรอันนี้ก็เป็น คำตอบของข้อนี้นะครับ ค่อยๆดูค่อยๆทำความเข้าใจนะครับสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนะครับก็ค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะครับ ก็กล้องจุลทรรศน์ก็จะมีลักษณะโจทย์ก็จะประมาณนี้นะครับท้ายนี้ก็ขอให้พวกเรานะครับทุกคนเนี่ยโชคดีนะครับแล้วก็มีความสุขนะครับโชคดีนะครับ ก็กล้องจุลทรรศน์ก็จะมี